สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเข้าครัวกันค่ะ วันนี้จะพามาทำตำมะม่วงปูจืดนะคะ วัตถุดิบตามนี้เลยนะคะ มีปูจืดนะคะ มะม่วง อันนี้เป็นมะม่วงขมิ้นนะคะ อันนี้ไม่เปรี้ยวมากค่ะ มะม่วงแบบสามรสอะค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็น้ำดอกไม้เลยนะคะ มีพริกสดค่ะ กระเทียม มะนาว แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ใส่พริกสดกับกระเทียมลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตำค่ะ พริกวันนี้ความเผ็ดน่าจะเป็นประถมก็พอค่ะ 5 เม็ด อนุบาลประถมมัธยมมหาลัยค่ะ ประถมเกือบมัธยมแล้วค่ะ ความเผ็ด เผ็ดเยอะก็ไม่ไหวค่ะ แสบท้อง ตำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะลืมบอกไปค่ะตะกี้ปูอะค่ะ ดองน้ำปลาไว้แล้วค่ะ ดองน้ำปลาใส่น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสไว้แล้วนะคะ ก็เลยใส่น้ำตาลแค่นิดหน่อยค่ะ แค่นี้พอนะคะ ก็ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลายังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าดองน้ำปลาไว้แล้วค่ะ ปูเดี๋ยวจะเค็มเกิน ใส่ผงชูรสนิดนึงค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ กับน้ำปลาร้าค่ะ ก็บีบมะนาวนะคะ เดี๋ยวขออีกชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ครับเพื่อนๆปูเน้นๆเลยค่ะ ปูจืดเน้นๆเลยค่ะ เอามาดองเองค่ะตะกี้ดองไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ทำความสะอาดแล้วก็ดองเรียบร้อยนะคะ ให้ดูค่ะนี่ ตัดแต่งขา ล้างเรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เหลือไว้นิดนึงค่ะ เผื่อไว้ตำส้มตำใส่มะม่วงลงไปเลยจ้า ใส่เสร็จก็ตำให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ขอตำก่อนนะคะ ขอใส่น้ำดองปูนิดนึงนะคะ ขอเติมน้ำปลาร้านิดนึงค่ะ ตำให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ใบผักชีฝรั่งนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ขอลงจานก่อนนะคะ ใส่จานเลยนะคะตำเสร็จแล้วค่ะ ส้มตำนี่กินไม่เคยเบื่อเลยนะคะเพื่อนๆ ส้มตำยำเนี่ยค่ะ กินได้ทุกวันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆคะเสร็จแล้วนะคะตำมะม่วงปูจืดค่ะ จะใส่หอยเสียบลงไปด้วยนะคะ ข้างๆค่ะ อร่อยนะคะ ทานนมหอยเสียบก็อร่อยค่ะ นี่ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ